เปิดเบิ่งดูมีจากไหน
หลาย
เกือบร้อยบ่เป็นโคตรยังก็เป็นที่ว่าเขาเจ้าอบยามาแล้ว
ประมาณห้าสิบ ประมาณห้าสิบ
โอ้ยจะเฮ็ดเฮียได้แฮงมีหน่อย
ครับ
เอามีแค่นี้แหละประมาณห้าสิบเอา
ประมาณห้าสิบ
เอาเทเข้าซองก่อน มันสิเฮีย ของไทยดินี่มาจากไทยดินี่เอาเฮ็ดเฮียได้แฮงมีหน่อยเอา ใส่ถุงไว้คือเอากันไปหาขวดในออกกัน มื้อนี้บ่าวน้อยสิพาบ่าวประวิตรมาปลูกข้าวโพดไทยครับพี่น้อง โอ้ป่านี่เพิ่นวางสองสายนะสายยางสองสาย เนี่ยพี่น้อง จะพามาปลูกข้าวโพดไทยเอา ปะปนไว้กับข้าวโพดอิสราเอลครับพี่น้อง อยู่สวนนี่ครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้องสวน ตัวนี้ก็ประมาณเกือบสองร้อยไร่ได้พี่น้องแปลงข้าวโพดแปลงนี้ครับเบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง แต่เพิ่นจะปลูกปลูกเทื่อละประมาณสิบห้าไร่เอ้ยแต่ว่าแปลงนี้ปลูกหลายครับพี่น้องแปลงนี้ปลูกประมาณ สามสิบไร่ครับแปลงนี้นี่ครับยาวสุดพุ่นครับพี่น้องทางรถเลย พื้นที่ฝั่งนี้ก็โล่งๆพี่น้องเพิ่นน่าจะปลูก อย่างอื่นครับมึงนี่แต่ว่าหัวเพิ่นจะปลูกอย่างแต่ว่าเตรียมดินไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง เอาใส่แล้วไปไหนนะอย่าเฮ็ดเฮียเด้อ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ บ่าวน้อยจะปลูกไว้ปะปนกับของเพิ่นนี่จะไปขวดของเพิ่นออกพี่น้องเพิ่นหยอดไว้เด้อครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามีจักร่องครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยเบิ่งกันว่ามีจักร่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด ที่เพิ่นหยอดนะครับเจ็ดแต่เพิ่นยังไม่ได้เปิดน้ำนะครับพี่น้องเพิ่นจะหยอดไว้ก่อนนี่ แปดเก้าสิบ แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดนะครับต้องเบิ่งห้อยเพิ่นหยอดครับพี่น้องสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ร่องที่ที่สิบห้านี่จะจะปลูกไว้ร่องที่สิบห้านะครับพี่น้องนี่ เพิ่นจะใหญ่ไปนี่บาวิดเบิ่งเบิ่งร่องนี่ขวดเบิ่งในมันห้อยหยอดเห็นบ่ ปลูกไว้ร่องสิบห้าเขาค่อยจำง่าย หรือว่าจะเอาไปซื้อหัวน้ำก็ได้ ร่องสิบห้าก็ได้
ลองสิบห้าก็ได้ครับ
เอาขวดเบิ่งเอาช่วงนี้ละ สิบหก
ไอ้ต้องพูดได้จัง
สิบเจ็ดเดี๋ยวยืนถ่ายหันละเดี๋ยวมาบอกสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ร่องครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นหยอดเมล็ดไว้ตัวนี้ข้างในหยอดครับนี่ ยี่สิบสี่ร่องโอ้บ่แม่นนะครับสามสิบไร่นะครับยี่สิบสี่ร่องนะครับ ยี่สิบสี่ร่องเนี่ยสามสิบไร่บ่แม่นครับพี่น้องมันยาวหลายยาวแห้งครับ เบาหน่อยว่าจะประมาณเกือบห้าสิบไร่พุ่นละเพิ่นน่าจะปลูกสี่เทื่อครับอยู่นี่ประมาณสองร้อยไร่ครับอยู่นี่ มียี่สิบสี่ร่อง เอาร่องที่สิบห้าบ่ยืนไว้แล้วบ่ ฮะบ่บ่ปลูกใกล้เดี๋ยวคนจะเห็น เออเขาปลูกไว้ในไหนเขาจำเอานี่ซื้อป้ายรถเมล์นี่ นี่ซื้อนี่เลยนี่ร่องที่สิบห้านี่ เดี๋ยวพี่น้องจะมาปลูกไว้ ร่องที่สิบห้านะครับ
บ่ได้มุดเข้ามามันครับ
เอาเขาก็ย่างเข้ามาตัวเนาะ เอาในในตัวนี่ร่องสิบห้าแม่นบ่ นี่มาเบิ่งสิบ่ประวิตรนี่ นี่เด้อสายยางเพิ่นอยู่นี่เห็นบ่ นี่ห้อยล้อรถเพิ่นทับไป เพิ่นหยอดเมล็ดแล้วล้อเพิ่นจะทับเม็ดอยู่อยู่นี่ห่อสายยางออกก่อน ขวดก่อนขวดขวดเอาเมล็ดออกครับพี่น้อง ขวดเอาเมล็ดหาเมล็ดเพิ่นก่อน ขวดออกก่อนมันสิแซมกันบ่เป็นหยังนะ เดี๋ยวตอนน้อยๆเขาค่อยมาเบิ่งเทื่อนึง เห็นบ่เห็นเมล็ดบ่ขวดหาดู เมล็ดอยู่ทางไหน
บ่เห็นนะครับ
เดี๋ยวขวดไปขวดไปอีก ขวดไปอีก เมล็ดข้าวโพดเพิ่นหยอดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเม็ดข้าวโพดของเพิ่นครับพี่น้อง เห็นแล้วครับพี่น้องมันอยู่ลึกอยู่ครับพี่น้องผมมันจะอยู่ตื้นๆ เพิ่นใส่รถหยอดเอาครับพี่น้องแต่ว่าก็อยู่ลึกอยู่ ประมาณ ห้าเซนนะครับพี่น้องความลึกผมวันที่บ่ลึกปานนั้นนะครับ เนี่ยเพิ่นจะหยอดห่างกันอยู่ประมาณสิบห้าเซนครับ ต้องขวดเมล็ดเพิ่นออกก่อนนะครับพี่น้อง ถ้าบ่ขวดของเพิ่นออกมันก็จะ มันก็จะปนกันครับพี่น้อง มันจะปนกันกับพันธุ์ของเพิ่น บ่น้อยจะเอาของเพิ่นออกแล้วปลูกนี่ครับพี่น้องพออีกแล้วครับ ครับ มันจะอยู่ห่างกันประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้น้อยโคกกลางกับบ่าวประวิตรครับพี่น้องจะมาปลูกข้าวโพดไทยเป็นหัวหน้าครับ ลูกสาวเพิ่นไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวที่ประเทศไทยเพิ่นก็เลยได้พันธุ์ข้าวโพดไทยมา เพิ่นเลยให้บ่าวน้อยมาปลูกให้ว่าเพิ่นอยากลองซิมเบิ่งอยากกินเบิ่งลูกสาวเพิ่นว่าแซ่บนะครับ บาดนี้พอดีเพิ่นจะมาหยอดข้าวโพดคือกันครับพี่น้องนี่ปลูกข้าวโพดที่นี่ประมาณสองร้อยไร่ครับ บ่าวน้อยก็เลยจะมาขวดเมล็ดเพิ่นออกครับพี่น้องขวดเมล็ดเพิ่นออกเพื่อบ่ให้ปนกันนะครับ บ่าวน้อยก็จะมาเสี่ยงไว้ข้างในนี่เพื่อบ่ให้คนอื่นมาเห็นนะครับมันจะได้เหลือเพราะว่ามีบ่หลายประมาณสี่สิบกว่าเมล็ดครับพี่น้องนี่ครับสอง ที่ได้มาจากไทยครับพี่น้อง สี่สิบกว่าเมล็ดนะครับเพิ่นได้มาบ่าวน้อยก็เลยขวดออกประมาณสี่สิบก็จะปลูกสองแถวคู่กัน จะใส่ระบบน้ำระบบปุ๋ยบ้านเพิ่นครับพี่น้องครับ ว่ามันจะงามบ่อายุการเก็บเกี่ยวมันน่าจะพร้อมกันพี่น้องบ่น่าจะเกินกันนะครับข้าวโพด นะครับบ่าวน้อยก็นับเข้ามาปลูกข้างในไว้เพื่อบ่ให้คนเห็นนะครับเสี่ยงไว้จะบอกเฉพาะหัวหน้านะครับพี่น้อง เพราะว่านักท่องเที่ยวบางทีเพิ่นมารอบนอกนี่เพิ่นจะมาบิดเอานะครับมันจะเบิดก่อนนะครับมีบ่หลายครับพี่น้องนี่ครับมาติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับว่ามันจะงามบ่งามอีกประมาณ สองเดือนพี่น้องจะได้กินผลผลิตเอาบ่ประวิตรปลูกเลยเอาห่างสมองเพิ่นล่ะ เอาห่างสมเพิ่นประมาณคืบนึงไงแล้วคืบมือเขาเนี่ยเอาแบบบ้านเพิ่นเลย เอาคืบมือนึงก็วาง เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ขยับมานี่ก่อนตัวนี้เขาโคตรเมล็ดออกข้อนี้บ่เอาเริ่มจากเริ่มจากตรงนี้เลยให้มันห่างกันเขาจะได้แยกออกว่าของเพิ่นบ่ต้องเอาลงลึกปานนี้เด้อ เอาวางไว้ซื้อคืบนึงคืบเอา โอ้ที่โพด สำนี่ประมาณนี้เออ เออนั่นละประมาณนี้แหละยายไว้ ใกล้เคียงกับเพิ่น นี่ครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็จะเฮ็ด ให้มันตรงกับบ่าวประวิตรครับนี่ครับ ให้มันใกล้เคียงกับของเพิ่นแต่ว่ามันอยากเลิกจังหน่อยบ่าวน้อยควรลง เอาดินถมจังหน่อยครับมันเลิกบ่าวประวิตรนี่ครับ ก็จะกาเอาพี่น้องนี่ครับ ให้มันห่าง ห่างของเพิ่นจังหน่อยมันจะได้แยกกันออกง่ายนะครับแล้วค่อยเอาดินถมครับพี่น้อง ครับกาวประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ห่างโพดบ่บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเราค่อยเอาที่ซ้ำเพิ่นบัด อันนี้เราเฮ็ดห่างซะก่อน
เดี๋ยวนะ
เนี่ยเออเฮ็ดห่างซะก่อนเพราะไม่เล่นเหลียบเราเฮ็ดที่บัด เนี่ยพี่น้องเอามาปลูกไว้ระบบน้ำระบบปุ๋ยของเพิ่น เห็นตรงเด้อน้ำบ่ถึงเด้อ <laughs> ปลูกห่าง วางให้มันถือกันซื้อร่องเพิ่นปลูกเอา นี่ครับพี่น้อง มันบ่แม่นสี่สิบบ่ประวิตรนับผิดมันสิเป็นร้อยเม็ดพุ่นล่ะเนี่ย
ยานถึงอยู่
เออ
<laughs> มันเม็ดหน่อยแล้ว
เออ เม็ดน้อยๆนึงเป็นร้อยพุ่นละมาปลูกมาเรื่อยนี่พี่น้อง จะใช้ระบบน้ำระบบปุ๋ยของบ้านเพิ่นเอาระบบข้าวโพดเพิ่นเลย ว่ามันจะเป็นแบบใด โอ้ยเบาหน่อยว่าเป็นร้อยพุ่นละบ่ประวิตรนับผิดแล้วเนี่ย
เป็นร้อยครับ
ที่โพดอันนั้นนะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์มันสูงหลาย เคลียร์เคลียร์เขาจังหน่อย อืมนั่นแหละยังสูงหลาย สรุปแล้วประมาณแปดสิบกว่าเมตรครับพี่น้อง โอ้ยแปดสิบกว่าเมตรท่านว่าผิดแปดสิบกว่าเมล็ดครับพี่น้องว่าผิด แปดสิบกว่าเมล็ด บ่น้อยก็จะถมครับพี่น้อง นี่ครับเม็ดข้าวโพด ไทยเขาครับ แดงๆน้อยๆน่าจะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้องผมเบิ่งแล้ว เม็ดบ่ใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับ บ่ต้องถมหลายย่านมัน สูงหลายย่านมันเกิดบ่ทันครับพี่น้อง นี่ครับ เม็ดหนึ่ง ถมครับพี่น้องถมไว้เดี๋ยวเพิ่นก็มาเปิดน้ำครับ บ้านนี้เพิ่นหยอดข้าวโพดเพิ่นจะหยอดไว้ก่อนวางระบบน้ำไว้เรียบร้อยครับพี่น้องพอหยอดเมล็ดเสร็จเพิ่นต้องการจะให้เกิด ตอนไหนเพิ่นก็จะเปิดน้ำใส่นะครับนี่ครับ ถมไว้เพื่อบ่ให้ ถมดินไว้จักหน่อยเพื่อบ่ให้นก ให้หนูนะครับเอาไปกินครับพี่น้องนะครับ ถมไว้จักหน่อยนี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ บ่าวประวิตรว่าประมาณสี่สิบเมล็ดวันครับพี่น้อง แต่ว่าไอ้เพิ่นนับคร่าวๆครับพี่น้องแต่ว่าเมล็ดมันน้อยเมล็ดมันเม็ดน้อยกว่าไอ้ของ ของประเทศอิสราเอลนะครับแต่ว่าว่าเป็นพันธุ์ใดเพราะว่าหัวหน้าเพิ่น เพิ่นฉีกสลากออกพี่น้องสงสัยเพิ่นย่านบ่ผ่านเพิ่นเลยฉีกสลากออกนะครับ ย่านติดไอ้แบบว่าติดแบบว่าเขาเจ้าจดลิขสิทธิ์ไว้อีกที่นะครับ เพิ่นก็เลยฉีกสลากออกเป็นแค่ซองมันมาซื้อเมล็ดนะครับต้องรอมันขึ้นก่อนพี่น้องก็จะฮู้ว่าเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว หรือว่าข้าวโพดไอ้ที่ว่าข้าวโพดข้าวกำข้าวโพดหวานข้าวโพดเหลืองอิหยังยังบ่รู้พี่น้องต้องรอ บ่าวน้อยก็ปลูกไว้น้ำเพิ่นใส่ระบบน้ำระบบปุ๋ยของเพิ่นนะครับพี่น้อง มาทดสอบเบิ่งว่าข้าวโพดบ้านเฮานี่มาใส่ปุ๋ยใส่น้ำแล้วก็ฉีดยากันแมลงฉีดยาหยังแบบของเพิ่นสภาพอากาศบ้านเพิ่น ว่ามันจะงามส่ำใดครับพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นน้ำกัน เดี๋ยวถ้ามันเกิดแล้วบ่าวน้อยก็จะมาถ่ายมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆเฮาได้รับชมไปเรื่อยๆครับช่วงเพิ่นเกิด หรือว่าเพิ่นออกฝักนะครับ ถึงฮอดหม่องเก็บเกี่ยวครับพี่น้องใช้เวลาอยู่ประมาณเจ็ดสิบมื้อถ้าเป็นของบ้านเพิ่นนี่เจ็ดสิบมื้อหลังจากที่ว่าเปิดน้ำให้มันเกิดครับพี่น้องเจ็ดสิบมื้อมันจะเกิด แต่ว่าของเฮาเอ่อเก็บเจ็ดสิบมื้อจะได้เก็บผลผลิตนะครับแต่ว่าถ้าของเฮานี่ก็บ่น่าจะห่างกันหลายครับพี่น้องผมเบิ่ง เบิ่งแล้วถ้าคือว่าเพิ่นเก็บเฮาก็ต้องเก็บแล้วครับพี่น้องถ้ามันบ่แก่หรือว่ามันแก่ก่อนเฮาก็เก็บก่อนต้องเที่ยวมาเบิ่งเอาครับพี่น้องนี่ประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันครับ รอติดตามรับชมกันว่ามันจะเป็นจังไดเอาข้าวโพดบ้านเฮามาปลูกของเพิ่นนะครับหัวหน้าเพิ่นอยากกินครับพี่น้องมาทดสอบเบิ่งว่าจะงามส่ำใด ระบบน้ำระบบปุ๋ยบ้านเพิ่นเพราะว่าบ้านเพิ่นปลูกหยังก็งามพี่น้องเบิ่งขี้ดินครับพี่น้องขี้ดินบ่เป็นตางามนะครับนี่ ดินแห้งๆเป็นป่าเขาบาเล่เก่าเด้อครับพี่น้องเพิ่นก็จะมาหว่านปุ๋ยหมักหว่านปุ๋ยหมักแล้วก็ไถกบไถกบแล้วก็ พรวนดินเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักได้นี่พร้อมนะครับพี่น้องสำหรับต่อฟางนี่ครับเห็นเหลืองๆนี่ครับเป็นต่อฟางเขาบาเล่เก่านะครับก็รอติดตามรับชมกันครับพี่น้องเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวบ่าวน้อยจะมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันอีกเทื่อนึงครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวน้อยโคกกลางกับบ่าวประวิตรก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามมาเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยมาโดยตลอดครับผมครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องๆครับเดี๋ยวมารอชิมกันครับพี่น้องข้าวโพดไทยที่เป็นยังไงเดี๋ยวบ่าวน้อยจะมาอัปเดต ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ